ไปตั้งจำนวนผมเอาสัก3แผ่นกดสตาร์ท นะนี่คือการถ่ายเอกสารง่ายๆนะครับแต่สำเนาที่ออกมาจะเนื้อหมึกอย่างที่คุณวิทยาบอกไว้เป็นสีน้ำเงินนะครับเพื่อแยกแยะในการเอาไปลบนะครับ ทุกท่านคงสงสัยว่าแล้วสร้างหมึกเป็นหมึกสีอื่นได้ไหมได้อยู่แล้วแต่นี้เราสร้างเพื่อแยกแยะให้เห็นนะครับว่าหมึกอันนี้สามารถไปลบได้ ถ้ามีการเซ็นชื่อหรือเซ็นอะไรนะครับเป็นปากกาพิเศษ เหมือนที่ทุกคนรู้จักกันในนามปากกาล่องหนนั่นแหละนะครับสามารถเซ็นชื่อไปในนั้นได้เลยนะครับเซ็นแล้วก็ลบก็ได้เนี่ยผมจะเขียนให้ดูนะผมเขียนคำว่า test หรือว่ามีการเซ็นชื่อ ลงไปในเอกสาร หลังจากนั้นเราใช้เอกสารนี้เสร็จสิ้นเก็บรวบรวมไว้ ไม่ใช่แผ่นหนึ่งก็มาลบแผ่นหนึ่งไม่ใช่นะครับเพราะว่าเครื่องนี้สามารถลบได้ครั้งละ150 แผ่นถึง200 แผ่นอยู่ที่ความหนาของกระดาษนะฮะแล้วก็เครื่องจะแยกให้ว่าเครื่องที่กลับหมุนเวียนไปใช้ใหม่ได้เนี่ยอยู่ถาดบนนะเครื่องที่มีปากกาอื่น หรือว่าเป็นหมึกอย่างอื่นซึ่งเอกสารทั่วไปจะแยกไปไว้ถาดล่างให้เพราะฉะนั้นเวลาเราหมุนเวียนกลับไปใช้ใหม่เนี่ย จะแยกได้ง่ายและดึงถาดบนมาเอาไปใส่เครื่องใหม่ได้เลยหมุนเวียนได้5ครั้ง ลดการใช้กระดาษได้ 80% เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณซื้อกระดาษ1รีมคุณไม่ต้องซื้ออีก4รีม ประหยัดกระดาษองค์กรไหนใช้กระดาษเป็นหมื่นรีมเป็นร้อยร้อยรีมเป็นหมื่นหมื่นแผ่นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น save ไปได้เรื่องนี้เยอะที่สำคัญโตชิบ้าสิงคโปร์แล้วก็ทางเอ็กเมกรุ๊ปเราเล็งเห็นว่าช่วยลดโลกร้อนอีกทางหนึ่งลดการตัดต้นไม้มาผลิตกระดาษนะครับนี่เป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยลดมลภาวะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศผมจะลองลบให้ดูนะครับเพียงแต่เอามาใส่ที่เครื่อง RD 30 ตัวนี้นะครับแล้วทำการกดปุ่ม Start ตอนนี้เครื่อง standby อยู่นะครับเพราะว่าเราไม่ใช้งานจะพักไฟให้กินไฟเพียง1วัตต์เท่านั้นเครื่อง Toshiba ISO ที่เป็นแบบนี้นะครับเราประหยัดไฟนะครับเวลาพักเครื่องไม่ใช้งานเนี่ยกินเพียง1วัตต์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใช้สามารถประหยัดพลังงานอีกทางคือด้านค่าไฟนะครับ พร้อมที่จะลบแล้วเราก็กดปุ่ม Start ง่ายๆแค่นี้เครื่องจะทำการอ่านข้อมูลเก็บไว้และก็ลบหมึกแล้วออกมาที่ถาดบนเอากลับไปใช้ใหม่ได้เลย ง่ายๆเท่านี้เองครับหมุนเวียนกลับไปใช้ได้เอาไปใช้ถ่ายใหม่กลับมาก็มาลบอีก นะครับนะฮะ เครื่องทำงานเสร็จสิ้นไฟจะโชว์แสดงตรงนี้เท่านั้นเองเรียบร้อยแล้วผมก็ดึงถาดออกมาได้เลยครับ น้องโอโชว์ให้ดูว่าที่ผมเขียนเมื่อกี้ ลบไปแล้ว เห็นไหมครับทีนี้ถ้าเกิดลบไม่หมด